หนุ่มกันงานเข้าโดนด่ายับแห่แบนผลงานหลังเมินโฟกัสค่ะ เรามาดูเรื่องราวของหนุ่มกันกัน ทางด้านของหนุ่มกันนั้นมีชื่อเล่นว่าฟุกค่ะ เกิดวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นนักแสดงนายแบบดีเจพิธีกรชาวไทยเชื้อสายจีน แต่หนุ่มกันนั้นจบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนพระมารดานิจจานุเคราะห์โดยตัวเขาณปัจจุบันนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าหนักมากค่ะสำหรับรายการแข่งชกมวย เพื่อความบันเทิงกับรายการ Ten Fight Ten ซีซั่นสอง เพราะว่าเมื่อคู่อื่นๆที่ผ่านมาก็มีให้โอกาสสัมภาษณ์พูดคุยต่างๆกับคู่รักของนักชกเป็นปกติ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับรายการ แต่แล้วหลังรายการเกมจบกลับเกิดดราม่าถล่มกันกันตถาวรอย่างหนัก เพราะว่าชาวเน็ตด่าแรงมากกันนั้นไม่สัมภาษณ์น้องโฟกัส ไม่ให้ความสำคัญ ถ้าเหมือนโฟกัสไม่ได้มาร่วมรายการเลย ไม่ให้ airtime ทั้งๆที่ก็มีหลายคนนั้นคาดหวังและรอดูเธอทางด้านคอมเมนต์ที่มีการวิจารณ์อย่างหนักก็คือ แฟนเขาต้องลากเข้าเฟรมอะแต่พิธีกรคือไม่มองหน้าถ้าเหมือนเขาเป็นอากาศ กรรมการคนอื่นมีพูดถึงชื่อโฟกัสนะ แต่พิธีกรคือไม่ทักเมินเลย เป็นอะไรอะเป็นสลิ่มเหรอ คือควรเป็น professional หน่อยนะ ไอพิธีกรเป็นลูกรักของช่องเนี้ยโฟกัสมา แต่ทำไมกล้องไม่จับเลย พอมาถึงโฟกัสดันสวิตช์ออกคืองงมาก ตอนแน็กพูดถึงน้อยหนาก็ควรจับไปที่โฟกัสไหมคืองงใจว่า และอีกหลายๆคนที่ทัวร์ลงกันแบบเต็มที่เลยล่ะค่ะทางด้านแน็กของชาลีเองก็เกิดดราม่าครั้งใหญ่เมื่อกันตถาวรพิธีกร ผู้ชมนั้นต่างระบุว่าระหว่างรายการการปฏิบัติหน้าที่ไม่เหมาะสม นอกจากจะใช้คำพูดไม่เหมาะสมแล้ว กันแซวว่าแน็กไม่สบายหรือเปล่า ยังไม่สนใจไม่ทักทายแขกรับเชิญอย่างโฟกัสอีกด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างมากมายค่ะ และสำหรับผู้ติดตามใน อินสตาแกรมของหนุ่มกันนั้น เรียกได้ว่าแห่เลิกติดตามกันเป็นจำนวนมากค่ะ แต่อย่างไรแล้วเรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไร รอติดตามกันยาวๆค่ะ